มาครับเพื่อนๆ เข้าไมโครเวฟมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใครอยากกินข้าวปลาแกะก็ได้นะ ตัวละ50 60แล้วแต่นะ แต่ตัวนี้ตัวอ้วนปุกปุยหน่อยก็60นะ แล้วเขาก็จะมี น้ำจิ้มของเขานั่นแหละ ก็คือน้ำปลาของเขานะ เดี๋ยวเรากิน ฮังเลก่อนเลยกันนะ ว่าจะรีวิวฮังเล นี่เมื่อกี้ออกมาเกือบครึ่งตัวนะ เนื้อเยอะมากเลยเนาะใช่ไหมมิอ้วนกินไหม อ้วนกินข้าว อ้ำเอ้าโอ้ ลีลาลีลา
กินไปเยอะแล้ว
เขากินไปเยอะแล้วเนาะ เมื่อกี้ข้าวเต็มถ้วยเลยเพื่อนดูดิ เมื่อกี้เนี้ยเนาะ เมื่อกี้ที่เทถ่ายดู ของดีอร่อยอะเดี๋ยวกินเนื้อปลาก่อนนะ นี่อ่ะ กินด้วยกันนะเพื่อน ขออนุญาตรับประทานอาหารมื้อนี้ครับ นี่ข้าวเราหุงเอง ก็รีวิว2อย่างไปเลย ข้าวปลาแกะร้านนี้ก็กล่องละ50 บาทนะ ปลาแกะให้ครึ่งตัวไหมเวลาเขา อันนั้นอะ
ไม่รู้เขาแกะไปแล้วไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะ
อ๋อ เขาแกะไปแล้วโอเค ไม่เหมือนที่เราสั่งร้านนั้นไงที่ให้มาเห็นเป็นครึ่งตัวเห็นไหม ครับเพื่อนๆทานข้าวมื้อกลางวันกัน มื้อกลางวันในเวลา 8 โมงจะครึ่งครับแฮ่ไม่ใช่จะ2 ทุ่มแล้ว ถ้าเราส่องนาฬิกาเพื่อนๆก็ต้องเห็นเชยังไม่ตายเขาอยู่ใต้รถบรรทุก ออกนอกทะเลได้ตลอดอ่ะ ขออนุญาตรับประทานอาหารครับเพื่อนๆทานด้วยกันนะสลับกล้องหน้าไป สวัสดีครับมาทานข้าว ปลาแกะกันแต่ถ้าซื้อที่ร้านเขาจะแกะให้แต่เนี้ยข้าวเราแกะเองข้าวปลานิลแล้วกันเรียกว่าปลานิล ข้าวปลานิล
ค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวหก เก่งมาก
เนื้อปลาดีมาก ตัวใหญ่นะดูดิ เทียบ ขอบคุณนะครับที่เกิดมาเป็นอาหารให้เรารับประทานนี่ดูตัวใหญ่ไหม ถ้าตัวเล็ก50โหเนื้อแบบ เนื้อปูเยี่ยม
เอาโดดเดี๋ยวหกนะ
พริกกระเทียม มาลุยทานด้วยกันครับเพื่อนป้อนมาอาปาก น้ำปลาเขาอะ น้ำปลาพริกเขาอะจะออกแบบ หวานๆนิดๆไม่ค่อยแบบแซ่บมากก็ออกแบบกึ่งๆแบบหวานๆมาแล้วมาชิมฮังเลดีกว่า ของเหลือหายาก50 บาทก็เยอะนะดูดิโอ้ชิ้นตึงๆเลย น่าจะใช้3ชั้นทำนะมีประมาณ4ชิ้นแล้วแกงฮังเลเขาก็ต้องใส่ขิงแบบนี้เพื่อนๆแล้วก็มีกระเทียมเห็นไหมแล้วเขาก็จะเคี่ยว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 โอ้มาดูชิ้นนี้ ลำแต่ไม่เจ้าไปดูกันปุ๊บเหมาะขนาดดอ โอ้นี่กระเทียม ลองกินเทียมไหม กินกระเทียมอ่ะจ้า เฮ้ยวันนี้ขิงน้อยกว่าวันนั้นว่ะ เพื่อนๆหากินยากมากลองหาดูได้เลยร้านขายแกงฮังเลอ่ะ